โอ้ย มา มา มา
โอ้ <laughs> ของมาป่าได้ไหมอ่ะลูกใหญ่มาก
มันช้ำ
I have these lucid dreams where I can't move a
ตอนนี้น้องโปรเจกต์กำลังเก็บสตรอเบอรี่อยู่นะคะ ได้ยัง ไหนขอดูหน่อย โห เป็นไง เอ้า
วาง
ไหนโปรเจกต์ขอดูลูกนี้หน่อยดิโอ้ดูดิ มันแดง มันใหญ่มากเลยอ่ะ น่ากินอ่ะ
มันสดมันเยี่ยม
มันสดเยี่ยมๆเลยเหรอ เดี๋ยวเราจะให้
เด็กค่อยๆดูเลย
ฮะ
นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
อ่าน่า น่า
ค่อยๆวางนะลูกเสียงช้ำ
เดี๋ยวเราจะให้น้องโปรเจกต์เก็บไปรอบๆก่อนนะคะ เรามาดูว่าเราได้เยอะแค่ไหนนะคะ นี่
โอ้ย มา มา มา
โอ้ <laughs> ของมาป่าได้ไหมอ่ะลูกใหญ่มาก
มันช้ำ
ไม่เอาอันไหนช้ำวางไว้เลย เราไม่ต้องเอากลับไปมัน
มันช้ำหมดเลยเนี่ย
เอามันช้ำไปแล้วไม่เป็นไร เอาวางไว้ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เก็บมาเก็บไปค่ะ ไหนโปรเจกต์ ขอดูลูกหน่อย
มามา มา
ดูว่าป่าได้ <laughs> โปโปเขากำลังเก็บแข่งกับเปล่าใครจะได้ลูกใหญ่กว่ากันเนี่ย ดูดิ เราได้แบบ
เจกลูกเล็กไม่เอาเลยลูก
น่ากินมาก
เจกใจเย็นค่อยๆตัด
ได้แบบสตรอเบอรี่แบบเกรดพรีเมียมอะลูกใหญ่ๆอะเนาะ โปโปเลือกลูกใหญ่ๆมากๆแบบป้าป๋าเลย
ไปพาคนอื่นบ้างลูก
ไหนดูซิใหญ่ไหม
ได้
ไหนขอดูหน่อย อ่าลูกนี้ได้อยู่ ไป
มีดอกด้วยนะ
แต่ว่าจะถึงโลแล้วนะ
มีดอกด้วยนะ
มีดอกด้วย ไป
อุ๊ย
เดิน เดี๋ยวจะพอแล้วนะ ใกล้ถึงโลแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาแค่หนึ่งโลพอ
มีใครจะสู้ปะ
อ๋อ มีใครจะสู้ไหม เออ เออ ป๋าจะสู้ไหม ไป
มา มา มา
ตอนนี้นะคะ โปรเจกต์ก็เก็บสตรอเบอรี่ได้เยอะมากแล้ว
อุ้ยอุ้ยหนักหนัก
นะ เราจะไปชั่งกิโลกันแล้วนะคะ
แป๊บนึง
สำหรับใครที่อยากมาก็มาได้นะคะ อันนี้เรามาเก็บกันที่เขาใหญ่นะคะ
ใช่ เอาไปเขาใหญ่นู่น
สนุกค่ะ กิจกรรมเด็กๆชอบ
โอ้โห ไอ้ ป๋า
ไป เดี๋ยวเราขอตัวไปชั่งกิโลก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ป๋าป๋าป๋า
บ๊ายบายก่อนโปรเจกต์เร็ว
บ๊ายบาย ป๋าแล้วขอไป